Cable tie สีเหลืองนะครับ cable tie สายรัดสีเหลืองนะครับ ตัวนี้สองกุกแกมสามกุกนะครับผมสามเยอะนะครับผม ผู้ใหญ่บอกว่าตัวนี้สามเยอะเสียงกลางนะครับผม cable tie สีเหลืองนะครับ ก็อยู่ในกรงรวมไปก่อนนะครับผม ตัวนี้หน้าตาค่อนข้างจะสวยนะครับผม ลักษณะขนลักษณะอะไรค่อนข้างจะสวยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีห่วงขานะครับ ผู้ใหญ่บอกว่าอ่ามีแต่คัดดีๆแล้วนะครับผม ถ้าตัวไหนไม่ค่อยมีคารมก็จะเป็นนกเสียงดีอะไรประมาณนั้นนะครับผมสวัสดีครับ พบกับผมบ่าววันนกต่อป่าภูเขานะครับ วันนี้บ่าววันมาต่อนกที่อำเภอไทรโยคนะครับผมก็ถือโอกาสนี้แวะค่ายผู้ใหญ่อาร์ตไทรโยคนะครับผมเพื่อที่จะนำพาเชลยนะครับผมไปแบ่ง FC นะครับผมเอาไปเลี้ยงไปแบ่ง FC นะครับผมประมาณ ยี่สิบ นกนะครับ โดยประมาณ ยี่สิบ นกก็จะแบ่งให้เพื่อนก๊อฟนะครับผมนำกลับมหาสารคามสิบ นกบ่าววันก็จะเอาไว้ประมาณ สิบ นกนะครับผมวันนี้ก็ต่อนกนะครับผม meeting กินข้าวป่านะครับ ก่อนจะแยกย้ายกลับเทศกาลสงกรานต์นะครับผมกับทีมงานนะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวค่ายผู้ใหญ่นะครับผม meeting กันกินข้าวป่านะครับ ก็จะมาขอเชลยผู้ใหญ่ไปสักยี่สิบนกนะครับ
ครับผม
ส่วนมากเป็นเชลยแถวนี้เลยใช่ไหมครับผู้ใหญ่
ใช่ครับป้าจะยกล้วนๆครับ
ครับป่าไทรโยคล้วนๆนะครับ ผมไปแอบดูแล้วสวยๆเลยกรงอ่ากรงติดพื้นเนาะมันได้ลงดินลงอะไรด้วยเนาะ
ใช่ครับข้างข้างไว้นานแล้วเหมือนกันชุดนี้ได้มาร่วมๆสามเดือนแล้วนะครับ
โอ้ครับ
แต่เราไม่มีกรงข้างไงมันเต็มอยู่กรงเต็ม
<laughs> นู่นด้านบน ผู้ใหญ่ไม่ธรรมดานะครับ ครับ
มันมันน้อยไปหน่อยยี่สิบเนาะป่ะพี่
อ่าวันนี้ก็มากินข้าวป่า meeting กันก่อนจะแยกย้าย
กลับมา
เพื่อนก๊อฟจะนำกลับมหาสารคามเหรอ สัก
ประมาณนั้นครับ
สักสิบนกนะ
ครับ
ฝากเบอร์โทรน้อย ถ้าเกิดว่ามีใครอยากไปแถวสงกรานต์อะช่วงเทศกาลสงกรานต์อะ
เบอร์โทรสงกรานต์ครับ
ครับ
เบอร์โทรอะไร
เบอร์โทรตัวเอง
ศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าห้าครับห้าสามเก้าเจ็ดสองเจ็ดสองครับผม
ศูนย์เก้าห้า ครับถ้าอยู่ไม่ไกลนะผมอำเภออะไรครับกับ
อำเภอยางศรีสุราษฎร์ครับ
ครับผมก็โทร
ยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคาม
โทรจีบเลยนะครับ คลิปนี้ผมจะลงก่อนที่จะกลับบ้านอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
ยังพอเลย
นี่เสือหิวจานเค พาลุยวันนี้ไม่มี จี พี เอส นะจานเคพาพาลุย พี เอส ครับผม
ครับผม
หมานหรือยัง พี เอส
หนึ่งแต้ม
นะ
หนึ่งแต้มครับ
ครับ หมานหรือยัง
เอาของเรา
ยังค่ะ
ครับนู่นทางนู้นคนนู้นหมาน
เอาของบ้าว ได้หนึ่งแต้มครับ
ครับผม meeting ก่อนหยุดช่วงเทศกาลสงกรานต์นะผมป่า เริ่มเขียวขจีแล้วคิดถึงป่านะครับผมวันนี้ จุดนี้เดินทาง มหาสารคามครับผม
นี่พวกแดงๆนกสามชั้น
เขาสามชั้นก็มี
นกสามชั้นมันเอามาฮะ เอานกดีไม่ต้องนกดีนะนกดีนกคัดเกือบทุกตัวเลยสามชั้นนะนะเพราะเจอโมโห
เฮ้ยแล้วหางมันเป็นแดงๆอย่างนี้เองเหรอ
ดินมันแดง
ดินมันแดงนะ คลิปเก่าๆที่ผมเคยลงนะครับ
เอกลักษณ์เลย
พอเวลาต่อขึ้นมาได้รู้เลยเขาสามชั้นดินมันแดงๆแล้วมันเดินหากินอะ
มันย้อมสีเองเลย
<laughs> นกดีนะมีนี่ครูอ้างมันอยู่ในเนี้ยตวงอะไอ้ข้างแดงๆนี่แหละในสามชั้น
นี่พี่พี่แวนกลับไหนใช่ป่ะ
ต่อไม่ติดก็เอานก
ปรับมาแล้ว ใส่แล้วค่อยเอาน้ำใส่
ใช่ครับ คนหมอ
เดี๋ยวก็สวย
ใช่
มันจะกินในข้าวฟ่างเหรอเสือ แดงมันกินไหมข้าวฟ่างแดง
กินกินนี่มันกินหลายอย่างนี่ผมพอดีเพิ่งซื้อข้าวฟ่างข้าวมาไงก็เลยให้มันข้าวฟ่างข้าว
อ๋อ ว่ามันเคยกินอะไร
โอ้ยกินสลัดสารพัด
มันแตกแตกน้ำไป
มีตัวค่าแตกตลอดเลยตัวไหนไม่มีตัว เยอะไม่มีกรงไข่ อ๋อแค่เทียบ <laughs> ปล่อยปล่อยไปเรื่อย
จะดูไง ไปสี่ก็ได้ เยอะก็ไม่ดี
มีตีไปเลยเดี๋ยวนู้นไปอีก อยู่ในกรงนี้มีตัว
สงสารเพื่อนไง ทั้งขับรถมาตั้งแต่ตีสองถ้าไปต่อก็เมื่อย
โอ้เหนื่อยครับรถเดินทางไกลๆโอ้โห
เราเลี้ยงอยากก็อยากอยู่แต่ว่าย่าน
บ่ไหว
ย่านเมื่อย
เขาก็ขับได้อยู่แต่บ่เก่ง
อ๋อเอาพี่มาพี่มาขับทางไกลไม่ค่อยได้นะ
ผมขับไปมันขับแต่ไอ้นี่ไง พวก
ออโต้
ออโต้
อืม ไอ้นี่กระแทก
ไอ้กอม
กระแทกด้วย
แต่มันก็หมานของมันนะ
นี่
คือไอ้กอม
กอมนะ
ครับ มันไม่ค่อยพลาดนะ มันมีจังหวะหยุดจังหวะอะไรมัน มันต่อตัวบอก
บ่เร็วอ่ะ
ไม่ใช่ของอาร์ต
อ๋อไอตัวตรวจนั่นเหรอ
อืม อยู่พอราโชว์ไม่ค่อยโชว์นะพวกนี้ แต่ถ้าเป็นในป้าช้าเลย
ขนใหม่กำลังขึ้นเต็มเลย
<laughs> ของใหญ่นี่
เวลาจับนกก็ชอบจับตะเกียบทุกทีไม่รู้มันติดในนี่แล้วไง
<laughs> เลย
พอได้นกได้อะไรมาปุ๊บตะเกียบก่อนเลย
เออสูงตาหาบ่สูงตาซื้อ
เดี๋ยวไปอีกกรงครับผม ตัวนี้ลาย ลายสวยจัด สวยงามด้วย
โอ้โหตัวนี้
ตามจริงอะยกกรงใหญ่ขึ้นแล้วนะเพราะว่ามองว่ามันจะเกะกะ
เอาลง
ตัวนี้จะสวยหน่อย อยู่กรงใหญ่กว่าไม่ค่อยได้ติดกัน
เออ
เพราะว่าเราถุงในกระเป๋าห้องมีอยู่อยู่เด้
ตัวแล้วมาใส่เอา
เอาบ่
แบ่งกัน
ประมาณพันพันกว่า นี่อยู่ที่อยู่ที่ดวงคนด้วยนะ จะเลี้ยงขึ้นก็ขึ้นนะ นกคัดมาทุกตัว
โอ้ถุงนี้ ไหนลองตัวนี้อ่ะ
ถ้าไอ
ตัวผู้
ไอไอเสียงไม่เพราะแต่คารมดีอย่างเงี้ยมันก็จะมีคะกันไป
เออ
บางตัวเสียงเพราะคารมก็ไม่มีก็เป็น
ก็เสียงดี
อ่าแต่ครบเครื่องเลยก็มีทั้งเสียงเพราะคารมดีก็มี แต่บางทีเรา ใจร้อน
เดี๋ยวก็ให้เพื่อนไป ไงเอาใบไม้ใส่อันนั้นให้ตัวเลย
มีไฟไหม
นี่ก็ได้มันนุ่มๆ อันนี้พอ แบ่งกัน โอ้ สิบสองตัวพอครับ เดี๋ยวมันเออัด บักน้อยๆไม่ใหญ่มันใส่หนู
อ่า ของผู้ใหญ่ให้ไปวันนั้นก็ยังไม่ขึ้นกองตัวหนึ่ง
<laughs> ขึ้นแล้วมีขั้นไหมวะเห็นพี่ก๊อฟ
เหมือนได้ยินเสียงเบาๆ
อืม
ตัวหนึ่ง
หน้านี่มันขึ้นยากมันให้คน
ไอตัวอะไรนะ ได้กับหม่อมแก้วไปตัวหนึ่ง แล้วผู้ใหญ่มีบอกไอ้ขนตาขาวอ่ะตัวหนึ่ง
อ๋อไอ้ ไอ้ขอบตาขาวอะนะ
ขอบตา
ตอนแรกว่าจะเอากลับไปสิบนกครับผู้ใหญ่ช้อนให้คนละสิบกว่านะครับผม สิบกว่านกนะครับ เอาไว้เลี้ยงนะครับผมแล้วก็ไว้แบ่ง สมาชิกชาวนกเขาใหญ่เรานะครับผม ก็เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่กรุงเทพอีกทีนะครับตอนนี้ก็จะได้อำลาผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่ก็ติดธุระนะครับผมก็เดินทางกลับแล้วครับ
ครับ
กลับมาถึงค่ายเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็จะ จับเชลยบางส่วนให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม ก็จะ เข้ากรงรวมไว้ที่กรุงเทพมหานครนะครับผมถ้าชื่นชอบก็ค่อยว่ากันนะครับผมเดี๋ยวดูเชลยกันก่อนครับ ตัวนี้ตัวไม่ค่อยโตครับผมมีบัวแต้มนะครับก็ยังเหลือยังหลงเหลือให้ดูว่ามีบัวแต้มนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะตัวเล็กนะครับผมตัวนี้ ตัวเล็กบัวแต้มนะครับตัวนี้ ค่อนข้างที่จะเล็กกว่าเพื่อนนะครับ นะครับก็ นกนะครับผมตามที่เห็นนะครับผมก็มีแบบ อยู่รวมกันนะครับผมก็จะไม่ค่อยได้สวยงามเท่าไหร่นะครับ อยู่รวมกันครับผมตัวนี้ก็ใส่ข้อขานะครับผม มาร์กเรื่องคารุมแน่นอนนะครับ ตัวนี้หน้าตาค่อนข้างจะสวยนะครับผม ลักษณะขนลักษณะอะไรค่อนข้างจะสวยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีห่วงขานะครับผู้ใหญ่บอกว่าอ่า มีแต่คัดดีๆแล้วนะครับผม ถ้าตัวไหนไม่ค่อยมีคารม ก็จะเป็นนกเสียงดีอะไรประมาณนั้นนะครับผม ค่อนข้างสวยครับผมตัวนี้ ครับผมตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมหน้าตานะครับผมแต่ก็มีตกแต่งหางไว้นิดหนึ่งนะครับ ครับขน ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะเป็นขนบ้านแล้วนะครับ สนับปีกสวยครับผมก็มีแตกง่ามนะครับแต่ว่ากำยับแล้วก็เลยดูไม่ค่อย ได้เท่าไหร่นะครับผม สวยๆอีกหนึ่งตัวครับผมค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับปีกหางค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับผม บางตัวก็อยู่ในกรงชำที่ใหญ่กว่านะครับ ครับคลามไหลบัวเป็นอย่างไรนะครับนี่นะครับ นั่นคือบัวนะผมออกสีคลามมานะครับผมนี่คือคลามไหลบัวนะครับผม หน้าตาตัวที่คลามไหลบัวนะครับผม ลายสนับปีกนะครับ มาครับผมดูหน้าตากันนะครับผมตัวนี้หัวนกนกนูนๆนะครับ นกต้องเลี้ยงดูนะครับผมถึงจะรู้นะครับผม ต้องเลี้ยงชำดูนะครับ ชุดที่มีห่วงขาอยู่กับผมเองก็ไม่ค่อยหลายตัวนะครับ ตัวนี้แตกง่ามนะครับผมแตกง่ามค่อนข้างที่จะสวย ครับ ตัวนี้ห่วงขานะครับผมสีเขียว ศูนย์เจ็ดแปดนะครับผมศูนย์เจ็ดแปด สวยๆอีกหนึ่งนกครับผมดูหน้าตาครับ สนับปีกหน้าตาครับผมสวยๆอีกหนึ่งนก ดูหน้าตาครับผมตัวนี้ศูนย์เจ็ดเจ็ดห่วงขาสีเหลืองนะครับผม ห่วงขาสีเหลืองศูนย์เจ็ดเจ็ดครับผมตัวนี้ นะครับลายแตกงดงามนะครับผม สองข้างเลยนะครับ สีเหลืองศูนย์เจ็ดเจ็ดครับผม cable tie สีเหลืองนะครับ cable tie สายรัดสีเหลืองนะครับตัวนี้สองกุกแกมสามกุกนะครับผมสามเยอะนะครับผม ผู้ใหญ่บอกว่าตัวนี้สามเยอะเสียงกลางนะครับผม cable tie สีเหลืองนะครับ ก็อยู่ในกรง รวมไปก่อนนะครับผม สองกุกแกมสามกุกนะครับสามเยอะนะครับผมตัวนี้นะครับ แน่นอนเลยครับผมตัวนี้ทีเด็ดสุดนะครับผม ตบเด็กครับผมเฉลยวันนี้ที่ผมไปต่อได้นะผมเฉลยเจ้าก้อมนะครับผมไม่ได้พ่อนะครับผมได้ลูกมานะครับ ก็สาเหตุที่เอามาเพราะว่าผู้ใหญ่บอกว่าป่าโซนแถวนั้นนะครับผม เป็นนกที่เลี้ยงแล้วเป็นต่อนะครับ เป็นนกที่ได้มาเลี้ยงแล้วเป็นต่อนะครับผม ก็ชอบตรงนี้เลยนะครับและได้จากลูกประมาณนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยครับผม เลี้ยงไว้เรื่อยๆครับผม ตบเด็กเฉลยเจ้าก้อมครับผม หลังจากจับเฉลยเข้ากรงเรียบร้อยนะครับผมจับเฉลยเข้ากรงรวมเรียบร้อยนะครับก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะผมอาบน้ำเปลี่ยนชุดนะครับผม ขอขอบคุณก่อนครับอันดับแรกนะครับผมกลุ่มนกเขาใหญ่ บางละมุงครับผม เสื้อชุดเสื้อทีมงานนะครับผมบางละมุงนะครับ อาจารย์เจนะผมมอบให้บาวันนะครับผม ใช้เวลาออกต่อนกนะครับผมก็ขอบคุณเลยครับผมชอบนะครับเสื้อทีมนะครับผมหรืออาจารย์ท่านไหนอยากส่งมาให้ใส่ไปต่อนกนะครับผมชอบเลยนะครับผมก็สลับใส่นะครับผม วงการนกเขาใหญ่เรานะผมอาจจะใส่ทีม อาจารย์ ทางบางละมุงอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะใส่เสื้อทีมเมืองการบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมเวลาออกต่อนะผมก็เป็นสีสันในวงการนกเขาใหญ่เราอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวก็ ท้ายรายการนะผมก็จะมาเน้นย้ำเรื่องเบอร์โทรศัพท์นะครับผมของอาจารย์ก๊อฟนะครับอาจารย์ก๊อฟก็ จะเดินทางไป เทศกาลสงกรานต์นะครับผมจะเดินทางกลับนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับผมตำบลบ้านกู่อำเภอยางศรีสุราษฎร์นะผมผมจดหน่อยเพราะว่าพูดไปแล้วมันต้องชัดเจนนะครับผม ตำบลบ้านกู่อำเภอยางศรีสุราษฎร์นะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับผมเบอร์โทรอาจารย์ก๊อฟนะครับศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สองครับผม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สอง ทำไมถึงเน้นย้ำเรื่องเบอร์โทรเนาะ หนึ่งครับผมก็จะได้แยกว่านี่เบอร์อาจารย์ก๊อฟนะนี่เบอร์บ่าววันนะอะไรประมาณนี้และที่สำคัญนะครับผมเชลยชุดนี้นะครับผมถ้าอยู่โซนนั้นนะผมไปรับเองจะไม่มีค่าส่งนะครับผม ปกติเลยนะครับผมปกติเลยค่าส่งต่อหนึ่งกล่องนะครับผม ทางรถ บริษัทรับส่งเขาคิดกล่องละห้าร้อยบาทเลยนะครับ ถือโอกาสนี้นะผมเทศกาลสงกรานต์นะผมโทรมาล่วงหน้านะครับผมก่อนที่อาจารย์ก๊อฟจะเดินทางกลับเทศกาลสงกรานต์นะผมจะได้ติดกลับไปเลยนะผมอาจารย์ก๊อฟได้อยู่ทั้งหมดจำนวนสิบสี่นกนะครับผมสิบสี่นกนะครับก็นกคัดจากป่านะนกผู้ใหญ่ไปต่อได้เองนะครับผมจากป่าอำเภอไทรโยคนะครับผมอำเภอไทรโยคก็ก็แยกย่อยเป็นหลายป่าเหมือนกันนะผมผู้อีกังอะไรประมาณนี้ก็หนองปลาซิวอย่างนี้นะผมแล้วก็จะมีตัวดีๆก็ อีกถิ่นหนึ่งที่ผมเคยมาเล่นอ่าที่เคยลงคลิปก็จะเป็นเขาสามชั้นนะครับผมเขาสามชั้นด้วยนะครับ ก็เบอร์โทรอาจารย์ก๊อฟศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สองนะครับผม หรือว่าถ้าเฉลยไม่เพียงพอกันนะผมโทรมาหาบาวันนะครับแล้วก็บาวันก็ให้อาจารย์ก๊อฟเอากลับไปก็ไม่ไม่มีปัญหานะครับผม บาวันเองก็จะเดินทางไปจังหวัดขอนแก่นนะครับผมอำเภอกระนวนนะครับอำเภอกระนวนนะครับบ้านภรรยาครับผม เบอร์โทรบาวันนะผมศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับ ก็เน้นว่า สายทางไม่ไม่รับดีกว่านะเพราะว่าเทศกาลสงกรานต์รถติดครับผมไม่รู้จะไปถึงตอนไหนยังไงนะครับผมถ้าถ้าจะนัดนัดรับอะไรประมาณนี้ก็ถ้าสะดวกนะผมก็อำเภอกระนวนนะครับผมอำเภอกระนวนนะครับผม ไปรับได้นะครับอยู่บ้านวังโคนอะไรประมาณนี้แหละเท่าที่ผมจำได้นะครับผมศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับสำหรับเบอร์โทรผมนะผมที่ผมจะไปขอนแก่นนะครับถ้าจะไปรับเองที่บ้านบ้านภรรยาผมนะครับอยู่อำเภอกระนวนนะครับผมศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดก็เน้นว่าโทรมาโทรมาก่อนที่จะกลับเทศกาลสงกรานต์นะครับเพราะว่าถ้า เลยไปนี่ก็ไม่ทันการนะผมเพราะว่าผมก็จะได้เตรียมไม่ทันเพราะว่าการเตรียมเหรอผมต้องใส่กรงมีน้ำมีอะไรเรียบร้อยนะครับรถติดนะครับผมต้องต้องทำอย่างดีนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะฝากไว้โดยประมาณประมาณนี้นะผมมาฝากท่านผู้ชมเรื่องราวการออกไปต่อนกนะครับแล้วก็ได้เชลยจากผาภูเขาสูงมาแบ่งปันกันเลี้ยงนะครับผมแบ่งปันกันเลี้ยง ก็บวกค่าน้ำมันนิดๆหน่อยๆนะครับผมเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายนะครับผมขยับก็มีค่าใช้จ่ายแล้วอะไรประมาณนี้ไม่สูงไม่สูงนะครับผมโทรมาพูดคุยนะครับ ก็ตามที่ผมลง ให้ได้รับชม บางตัวที่อยู่ค่ายกับผมนะครับผมส่วนชุดอยู่ค่ายอาจารย์ก๊อฟส่วนมากจะเป็นเข่าสามชั้นนะอยู่อยู่กรงอยู่กรงแรกนะครับที่ไปตัดนะครับผมก็จะ ก็จะได้อำลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับผมพบกับวันนุกต่อป่าภูเขาได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับเบอร์โทรนะผมตามที่บอกที่แจ้งไว้นะผมเบอร์อาจารย์ก๊อฟเบอร์บ่าววันนะครับผมจะได้โทรกันได้ชัดเจนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะได้อำลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ